สรุปแนวคิดจากหนังสือ Drive เมื่อสิ่งที่จูงใจคนได้ ไม่ใช่อย่างที่คุณคิด สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Start with Wai Podcast คุณอยู่กับผม ไว ธนาวัฒน์ มาลาบุปผา ผู้ร่วมก่อตั้ง Priceza ครับ วันนี้จะมาชวนคุยถึงหนังสือเล่มหนึ่งครับ เป็นหนังสือที่ผมรู้จักครั้งแรกเนี่ย จากตอนที่ผมได้ศึกษาแนวคิดของคุณแมท คุณแมทเป็นใครครับ คุณแมทเป็น CEO ของบริษัทที่สร้าง WordPress เป็นแพลตฟอร์ม สร้างเว็บไซต์ครับ ที่เป็นที่นิยมมากของโลกใบนี้นะครับ ผู้คนบนอินเทอร์เน็ตเนี่ยเป็นล้านๆคนนะครับ เข้าใช้เว็บไซต์ที่ใช้แพลตฟอร์มของ WordPress แนวคิดการทำงานของคุณแมทในการสร้างบริษัท WordPress ตัวนี้ขึ้นมาเนี่ย ตั้งอยู่บนแนวคิดของการทำงานแบบกระจายตัว พนักงานของเขา เป็นพันคนนะครับทำงานจากหลากหลายประเทศ ไม่จำเป็นต้องมารวมตัวกันอยู่ที่ประเทศประเทศเดียว และทำงานในออฟฟิศพร้อมๆกัน เข้างาน 9 โมงเช้าเลิก 6 โมงเย็น ไม่จำเป็น แนวทางการทำงานของคุณแมทอยู่ที่ผลลัพธ์ ให้อิสระพนักงานในการที่จะออกแบบรูปแบบการทำงานของตัวเองได้ที่เหมาะสมกับไลฟ์สไตล์ของแต่ละคนเองสำคัญอยู่ที่ว่าสามารถสร้างผลลัพธ์ให้กับบริษัทได้ และคุณรู้สึก happy มีความสุขในการที่จะออกแบบรูปแบบการทำงานของคุณเองได้ แนวคิดนี้เนี่ยน่าสนใจมากๆครับ คุณแมทเขาบอกว่า เขาได้แนวคิดการทำงานแบบนี้เนี่ยจากหนังสือเล่มนี้ ที่ชื่อว่า Drive ที่ผมกำลังจะสรุปให้ฟัง ผู้เขียนหนังสือเล่มนี้เนี่ยชื่อว่าคุณ Daniel Pink นะครับ เป็นนักเขียนระดับ New York Times Bestseller นะครับ มีหนังสือที่เขาเขียนออกมาเยอะแยะมากมายครับ แล้วก็เป็น TED Talk Speaker ด้วยครับ เมื่อวานเนี่ยผมเข้าไปฟัง TED Talk ของคุณ Daniel นะครับ มีคนฟัง TED Talk ของเขาไปแล้วเนี่ยมากกว่า 25 ล้านวิวด้วยกัน เป็นหนึ่งใน TED Talk ที่เป็นที่นิยมมากๆเลยครับ ชื่อภาษาอังกฤษของหนังสือเล่มนี้ผม เล่าให้ฟังเต็มๆนะครับ ชื่อว่า Drive: The Surprising Truth About What Motivates Us ก็คืออะไรคือแรงจูงใจที่ทำให้เราทำบางสิ่งบางอย่างในยุคนี้แหละ คุณแดเนียลเนี่ยเขาเล่าย้อนกลับไปในยุคที่ว่าคนยังอาศัยอยู่ในป่านะครับ แรงจูงใจในยุคนั้นเนี่ยผู้คนหรือว่ามนุษย์เนี่ย ก็คือต้องการที่จะอยู่รอด เข้าป่าไปเพื่อล่าสัตว์ เข้าป่าไปเพื่อไปเก็บผลไม้ ไปหาน้ำสะอาดสะอาดเข้ามา แรงจูงใจในยุคนั้นคืออะไรครับ เรียบง่ายตรงไปตรงมาครับ ก็คือความอยู่รอด ทำยังไง ฉันถึงจะอยู่รอดได้ ต้องล่าสัตว์ ต้องหาอาหารนะครับ ต้องหาที่พักที่อยู่อาศัยที่ดีปลอดภัย เท่านั้นเองครับ อันนี้คือแรงจูงใจของมนุษย์ในยุคนั้น เมื่อมนุษย์พัฒนามาเรื่อยๆเนี่ยเข้าสู่ยุคที่เรียกว่ายุคปฏิวัติอุตสาหกรรม ยุคนี้เนี่ยเป็นยุคที่ว่าคนต้องการที่จะผลิตสินค้าหรือว่าบริการเนี่ยออกมาให้ได้ในปริมาณมากๆและต้นทุนต่ำที่สุดเพื่อให้ได้ผลกำไรที่มากที่สุด คนอยู่ในบทบาทที่เป็นพนักงานโรงงานคนอยู่ในบทบาทที่ว่าต้องผลิตสินค้าออกมาโดยใช้เวลาน้อยที่สุด อยู่ที่ efficiency ประสิทธิภาพทำงานที่ตรงไปตรงมามีขั้นตอนที่เจาะจงชัดเจนว่าต้องทำเป็นสเต็ป 1 2 3 4 5 ทำตามขั้นตอนนี้และฝึกฝนตัวเองให้เชี่ยวชาญที่สุดเพื่อสามารถที่ จะผลิตสินค้าออกมาได้ในปริมาณที่มากที่สุดอันนี้เป็น ยุคที่2ครับคุณแดเนียลเขาเรียกว่า Motivation 2.0 คำถามคือว่าแรงจูงใจอะไรล่ะที่บริษัทส่วนใหญ่ในยุคปฏิวัติอุตสาหกรรมเนี่ยใช้เพื่อกระตุ้นพนักงานให้สร้างผลลัพธ์ได้เยอะๆให้สร้างผลลัพธ์ได้ดีๆปริมาณเยอะๆแน่นอนคือถ้าคุณเป็นเจ้าของโรงงานลองนึกภาพดูเนาะถ้าคุณมีพนักงาน ที่ โอ้โหทำงานเชี่ยวชาญมากเลยลองนึกภาพสมมติเป็นโรงงานเย็บเสื้อแล้วกันครับ ถ้าพนักงานของคุณเนี่ยพนักงานโรงงานเย็บเสื้อของคุณสามารถที่จะเย็บเสื้อได้โอ้คนนึงเนี่ย โดยทั่วไปอาจจะเย็บเสื้อได้วันหนึ่ง100ชิ้น คุณก็อาจจะอยากคิดว่าเฮ้ยถ้าพนักงานของฉันเนี่ยสามารถที่จะเย็บเสื้อได้จากโดยปกติปัจจุบัน100ชิ้นต่อวันสามารถที่จะทำได้120ชิ้นต่อวันเนี่ยก็น่าจะดีนะ เพราะฉะนั้นคุณเองเนี่ยก็ มีแนวโน้มที่จะใช้วิธีการอะไรครับในการที่จะกระตุ้นหรือเป็นแรงจูงใจให้พนักงานของคุณเนี่ยสามารถที่จะสร้างผลลัพธ์ได้มากขึ้น แน่นอน ให้เงินเดือนเพิ่มให้โบนัส ให้แรงกระตุ้นที่เป็นเรียกว่า reward นะครับแนวคิดของการให้แรงกระตุ้นในยุคปฏิวัติอุตสาหกรรมแบบนี้เนี่ยมีการใช้อย่างแพร่หลายครับใน โรงงานต่างๆในยุคปฏิวัติอุตสาหกรรมแบบนี้แนวคิดนี้เนี่ยภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่า carrot and stick carrot ก็คือ carrot เลยนะครับ stick ก็คือเป็นไม้ นะครับทำไมเขาถึงใช้คำนี้ครับอธิบายง่ายๆแบบนี้ครับ แนวคิดแบบนี้เนี่ยเป็นแนวคิดที่ว่า เป็นการที่ให้แรงจูงใจภายนอกนะครับถ้าพนักงานทำงานได้ดีก็เรียกว่าใช้แรงเสริมทางบวกเข้าไปเพื่อกระตุ้นให้สร้างผลงานได้ดีมากขึ้นอาจจะเป็นตัวเงินให้โบนัสให้อะไรแบบนี้นะครับ ถ้าพนักงานทำงานได้ผลลัพธ์จากเดิมทีโดยเฉลี่ยเย็บเสื้อได้วันละ100ตัว พนักงานที่ทำงานได้โดยเฉลี่ยเย็บเสื้อได้แค่50ตัวเนี่ยก็ต้องถูกลงโทษอาจจะเป็นถูกหักเงิน เป็นต้นนะครับเพื่อให้เขาเนี่ยสามารถที่จะทำงานให้ทันค่าเฉลี่ยเพื่อนๆทำได้โดยเฉลี่ยวันละ100ตัวนะครับ แนวคิดแบบนี้เนี่ยเป็นแนวคิดที่ใช้ได้ดีในยุคของปฏิวัติอุตสาหกรรมหรือใช้ได้ดีในโรงงานนั่นเอง แนวคิดแบบนี้เนี่ยใช้ได้ไม่ค่อยจะดีนักครับในยุคนี้เป็นยุคที่เรียกว่าเราไม่ได้อยู่ในยุคปฏิวัติอุตสาหกรรมแล้วครับเราอยู่ในยุคที่ว่า เป็นยุคของ information เป็นยุคของข้อมูลสารสนเทศเป็นยุคของดิจิทัลการที่คนคนหนึ่งเนี่ยจะสร้างผลงานได้เนี่ยต้องอาศัยแนวคิดจากหลากหลายทีมที่มีแนวคิดที่แตกต่างกันในการสร้างผลลัพธ์ขึ้นมาลองนึกภาพบริษัทที่เป็น บริษัท top ของโลกทุกวันนี้ที่มีมูลค่าบริษัท 5 อันดับที่ใหญ่ที่สุดของโลกใบนี้ครับ บริษัทเหล่านั้นเช่นบริษัท Apple สร้าง iPhone บริษัท Microsoft บริษัท Amazon บริษัท Google Facebook บริษัทเหล่านั้นเนี่ยนะครับที่สร้างผลงานทุกวันนี้เนี่ยลองนึกภาพครับ บริษัทเหล่านั้นเนี่ย ไม่ได้ใช้แนวคิดของการสร้างผลลัพธ์ผ่านทางการตั้งโรงงานและมีขั้นตอนที่ชัดเจนตายตัวว่าโอเค ยกตัวอย่างเช่น Facebook อยากจะสร้าง Facebook เนี่ยมีขั้นตอน 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ถ้าคุณทำแบบนี้คุณก็จะสามารถที่จะสร้าง Facebook หรือสร้างฟีเจอร์ได้ วิธีการในการสร้างผลลัพธ์ในทุกวันนี้เนี่ยไม่ได้มีขั้นตอนที่ชัดเจน รูปแบบของการสร้างผลลัพธ์ในทุกวันนี้เนี่ยมันซับซ้อนมากกว่าในยุคของอุตสาหกรรมที่ผลิตสินค้าหรือเย็บเสื้อขึ้นมาเป็นตัวหนึ่งตัวต้องมีขั้นตอน 1 2 3 4 5 แบบนั้นแตกต่างกันโดยสิ้นเชิง คุณแดเนียลเขาเล่าแบบนี้ครับว่า แนวคิดในการสร้างแรงจูงใจ จากในตอนยุค Motivation 2.0 เนี่ยเอามาใช้กับยุคนี้ ไม่ได้ และเอามาใช้ได้ไม่ค่อยจะดีนัก นะครับ แนวคิดแบบนี้เนี่ยต้องบอกว่า แนวคิดของ Carrot and Stick เนี่ยต้องบอกงี้ครับว่า ไม่ใช่ว่ามันเอามาใช้ไม่ได้เลยในงานทุกๆอย่างในโลกใบนี้นะครับต้องบอกว่าแนวคิดของ Carrot and Stick เนี่ยมันใช้ได้ดีกับงานแค่บางประเภทยกตัวอย่างเช่นงานที่ต้องทำซ้ำๆทำเป็นชิ้นๆอย่างที่ผมเล่าให้ฟังเนาะโรงงานเย็บเสื้อนะครับพนักงานโรงงานอันนี้เขาเข้าใจชัดเจนว่าเขาต้องทำอะไรเป็นสเต็ปขั้นตอนชัดเจนนะครับ แต่ต้องบอกว่า เมื่อเอาแนวคิดของ Carrot and Stick หรือการให้ reward หรือการให้แบบแรงกระตุ้นภายนอกแบบนี้เนี่ยเอามาใช้กับ ทีมงานหรือว่าคนทำงานในยุคปัจจุบันแบบนี้เนี่ย มันไม่ค่อยจะดีนักครับเหตุผลเพราะอะไรครับ แรงจูงใจในรูปแบบแบบนี้เนี่ยเมื่อให้ไปให้ไปเสร็จปุ๊บเนี่ย แรงจูงใจแบบนั้นเนี่ยมันก็มาเป็นพักๆนะครับยกตัวอย่างเช่น คือถ้าคุณทำงานได้ดีคุณก็อาจที่จะได้ผลลัพธ์แบบนั้นแต่ต้องบอกว่าในการที่จะสร้างผลลัพธ์เนี่ยมันไม่มีความต่อเนื่องนะครับในทุกวันนี้ ในการที่คุณบอกว่าเฮ้ยคุณจะให้รางวัลกับพนักงานของคุณในสมมติกับโปรแกรมเมอร์แล้วกันฮะ การที่คุณจะให้รางวัลกับโปรแกรมเมอร์เนี่ยต้องบอกว่าการที่โปรแกรมเมอร์เนี่ยสามารถที่จะสร้างผลลัพธ์ใหม่ๆออกมาได้เนี่ยในทุกวันนี้เนี่ยมันต้องอาศัยการทำงานแบบ trial and error ก็คือต้องทดลองครับ ลองนึกภาพครับ ถ้าคุณให้รางวัลกับ ผลงานที่ประสบความสำเร็จเท่านั้น ทีมงานของคุณเนี่ยจะกล้าหรือเปล่าครับที่เขาจะไปทดลองสิ่งใหม่ๆ เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าถ้าเขาทดลองไปเสร็จปุ๊บเนี่ยแล้วถ้าเขา fail เขาก็ต้องถูกลงโทษ เพราะฉะนั้นแนวทางของ carrot and stick ที่เป็น carrot คือให้รางวัล stick คือบทลงโทษเนี่ยมันใช้ไม่ได้ดีกับการสร้างผลลัพธ์ในทุกวันนี้เพราะการสร้างผลลัพธ์ในทุกวันนี้เนี่ยมันซับซ้อนกว่ายุคปฏิวัติอุตสาหกรรมมากๆครับมันไม่เหมือนโรงงานแล้วครับในทุกวันนี้เนี่ยมันต้องอาศัยการทดลองคนที่เก่งคือคนที่กล้าที่จะทดลองและไม่กลัวที่จะผิด และบริษัทที่ให้รางวัลกับคนที่กล้าทดลองแบบนี้แหละคือบริษัทที่จะสร้างผลลัพธ์และเป็นบริษัท top ๆของโลกอย่างที่ผมเล่าให้ฟังอย่างบริษัทอย่าง Apple Google Facebook Amazon เป็นต้นนะครับบริษัทเหล่านั้นล้วนแล้วแต่สร้างวัฒนธรรมการองค์กรนะครับเพื่อให้พนักงานกล้าที่จะทดลอง ทีนี้มาดูกันครับว่าโอเค ตะกี้เราเล่าถึง Motivation 2.0 ซึ่งมันไม่เหมาะกับโลกในทุกวันนี้นะครับลองไปดูกันครับแล้วตัวอย่างยกตัวอย่างตะกี้ผมยกตัวอย่างบริษัทใหญ่ๆมีตัวอย่างที่ผมอยากจะยกให้ฟังอีกครับ ยกตัวอย่างเช่น บริษัทที่สร้าง Encyclopedia นะครับถ้าย้อนกลับไปในยุคโอ้โหประมาณสัก10กว่าปีที่แล้วครับ ทุกวันโลกทุกวันนี้เนี่ยหลายคนผมเชื่อว่าน่าจะรู้จัก เว็บไซต์ที่ชื่อว่า Wikipedia เป็นเว็บไซต์สารานุกรมของโลกใบนี้ครับอยากจะหาอะไรก็เจอบน Wikipedia แต่รู้ไหมครับว่าก่อนที่จะมี Wikipedia เนี่ยโลกของเรามีบริษัทบริษัทหนึ่งครับชื่อว่าบริษัท Microsoft บริษัทนี้เนี่ยต้องการที่จะสร้าง Encyclopedia แบบดิจิตอล เป็น CD ครับวิธีการของเขาก็คือว่า สร้างทีมงานคือรับทีมงานมาเลยครับโอเค mission ภารกิจก็คือว่าต้องการสร้าง Encyclopedia แบบดิจิตอลที่ครอบคลุมที่สุดบนโลกใบนี้ สิ่งที่ Microsoft ทำเนี่ยก็คือว่ารับทีมงานมานะครับแล้วก็จ้างคนให้เงินอย่างดีเลยครับผลตอบแทนอย่างดีมากเลยครับแต่ผลปรากฏว่าเป็นยังไงครับ มีบริษัทหนึ่งครับตั้งขึ้นมาชื่อว่า Wikipedia แนวทางการทำงานในการสร้าง Encyclopedia หรือสารานุกรมของโลกใบนี้เนี่ย คนละแนวคิดต่างกันอย่างสุดโต่ง วิกิพีเดียเนี่ย อนุญาตหรือว่าสร้าง รูปแบบให้ผู้คนใครก็ได้ครับบนโลกใบนี้เนี่ยที่อยากที่จะเข้ามา contribute หรือเข้ามาให้ความรู้ครับ เข้ามาเขียนอธิบายต่างๆ แนวคิดต่างๆคำนิยามของสิ่งต่างๆ บนโลกใบนี้เนี่ย เขียนเข้าไปเองโดยอิสระ ผลปรากฏว่าแนวคิดแบบนี้เนี่ยชนะแนวคิดของการสร้าง Encyclopedia ของ Microsoft โลกทุกวันนี้ การสร้าง Encyclopedia แบบ Microsoft เนี่ยตอนนั้นใช้ชื่อว่า Microsoft Encarta ตอนนี้หายเรียกว่าหายดับสิ้นไปแล้วครับ ไม่มีครับ สู้ Wikipedia ไม่ได้นะครับ หรือว่าแม้กระทั่งโปรเจกต์ พัฒนาซอฟต์แวร์บนโลกใบนี้นะครับ จะเห็นว่ามีซอฟต์แวร์เยอะแยะมากมายครับ ที่สร้างซอฟต์แวร์ขึ้นมาด้วยแนวคิดของคำว่า Open Source เปิด source code เลยครับ แล้วก็ไม่มีการจ้างพนักงานมาเขียนนะครับ แต่เปิดโอกาสให้ใครก็ได้ครับ โปรแกรมเมอร์ใครก็ได้ครับ บนโลกใบนี้เนี่ยสามารถที่จะมารวมตัวกันเพื่อที่จะพัฒนาฟีเจอร์ต่างๆ อย่าง Firefox เป็นต้นเป็นเบราว์เซอร์ชั้นนำของโลกตัวหนึ่งเลยครับ หรือแม้กระทั่งลองนึกภาพดูครับ งานอาสาสมัครต่างๆทำไมครับทำไมคนถึงอยากที่จะทำงานอาสาสมัคร บางคนนะครับ ส่วนใหญ่ผมเห็นหลายคนเลยนะครับ เพื่อนผมเองก็ตามนะครับทำงานวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับทำงานที่ออฟฟิศ5 วัน เสร็จปุ๊บเนี่ยเสาร์อาทิตย์ครับ ทำงานอาสาสมัคร โดยที่ไม่หวังผลตอบแทน ไม่ได้เงินเลยนะครับ แต่เขาทำไปด้วยแรงจูงใจบางอย่าง อะไรคือแรงจูงใจให้เขาเนี่ย ตื่นขึ้นมาเพื่อทำงานอาสาสมัคร โดยที่เขาเองก็ไม่ได้รับผลตอบแทน อะไรคือแรงจูงใจเบื้องหลังอันนั้น คุณแดเนียลเขาเล่าให้ฟังว่า แรงจูงใจในยุคนี้ คุณแดเนียลเขาเรียกว่า Motivation 3.0 เป็นแรงจูงใจในยุคใหม่ ในยุคที่ว่าเป็นยุคดิจิทัล เป็นยุคของข้อมูลข่าวสาร เป็นยุคของการสร้างโลกใบใหม่ ที่ต้องใช้ศาสตร์และศิลป์ แรงจูงใจที่คุณแดเนียลเขาเล่าให้ฟังที่ทำให้ที่มันเหมาะกับในยุคแบบนี้นะครับ คุณแดเนียลเขาเล่าให้ฟังว่า แรงจูงใจอันนั้นเรียกว่า intrinsic motivation หรือแปลเป็นภาษาไทยว่า แรงจูงใจจากภายในตัวคุณนี่เอง ถามว่าเฮ้ยทำไมคุณถึงทำงานอาสาสมัครทำไมผมถึงทำพอดแคสต์อันนี้ โดยที่ผมเองก็ไม่ได้รับผลตอบแทนสักบาทหนึ่ง ทำไมผู้คนต่างๆเยอะแยะมากมายบนโลกใบนี้ถึงเข้าไปช่วยกันเขียนคอนเทนต์หรือข้อมูลต่างๆที่เป็นความรู้บนเว็บไซต์ Wikipedia โดยที่ไม่ได้เงินสักบาท ทำไมโปรแกรมเมอร์ต่างๆบนโลกใบนี้ถึงเข้าไปช่วยกันเขียนพัฒนาโปรแกรมเบราว์เซอร์ Firefox สิ่งนั้นมาจากแรงขับเคลื่อนภายในครับ แรงขับเคลื่อนภายในตัวนั้นเรียกว่า intrinsic motivation ก็คืออยากทำก็คือทำเพราะว่าอยากทำ สั้นๆแค่นั้นเองครับ ฉันอยากทำ แต่การที่คนอยากทำตรงนั้นเองเนี่ยมันมีปัจจัย แวดล้อมครับที่ทำให้คนคนนั้นเนี่ยสามารถที่จะ ขับเคลื่อนคนคนนั้นเนี่ยให้ทำบางสิ่งบางอย่างนะครับซึ่งแรงขับเคลื่อนตัวนั้นเนี่ยมันสามารถที่จะถอดรหัสออกมาได้นะครับเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังใน episode ถัดไป ก็วันนี้ผมขอสรุปเลยแล้วกันนะครับว่า ในทุกวันนี้เนี่ยเราอยู่ในยุคที่เรียกว่า motivation 3.0 ครับถ้าคุณอยากที่จะสร้างแรงจูงใจให้กับผู้คนโดยเฉพาะคนทำงานแบบ corporate คนทำงานออฟฟิศเนี่ยสามารถที่จะ สร้างผลงานระดับชั้นยอดได้เนี่ยการที่คุณใช้แนวคิดแบบเก่าที่เป็นแนวคิดของMotivation 2.0 เนี่ยก็คือ carrot and stick เนี่ยก็คือให้ผลตอบแทนเยอะๆเมื่อคุณสร้างผลงานดีๆเนี่ยมันเป็นอะไรที่ไม่ดีในระยะยาวครับ มันอาจจะดีในระยะสั้นนะคุณอาจจะได้ผลลัพธ์ที่ดีในระยะสั้นแต่ลองนึกภาพนะถ้าคุณ สร้างผลลัพธ์ได้ดีเสร็จปุ๊บคุณก็ให้เงินเดือนเขาให้โบนัสเขาคนคนนั้นเนี่ยก็อาจที่จะทำไม่สามารถที่จะ สร้างผลลัพธ์ได้ดีในขั้นต่อไปเขาอาจจะกลัวนะครับที่เขาจะผิดเพราะว่าถ้าผิดเนี่ยก็อาจจะถูกลงโทษอาจจะไม่ได้เงินไม่ได้ reward ตามที่เขาเคยได้ในอดีตเขาก็กลัวเพราะฉะนั้นเขาจะอยู่ใน safe zone เพราะฉะนั้น ทุกวันนี้เนี่ยคุณแดเนียลเขาบอกว่าคนมี2ประเภทด้วยกัน คุณแดเนียลเขาใช้คำว่า type X กับ type no type I กับ type X type I เนี่ยย่อมาจาก type ของ intrinsic คือแรงจูงใจจากภายใน type X คือ extrinsic motivation ก็คือแรงจูงใจจากภายนอกนั่นเองนะครับ เมื่อวานนี้เองเนี่ยผมเพิ่งเห็นข้อความหนึ่งครับจากรุ่นพี่ของผมที่ผมนับถือมากๆเลยนะครับเป็นรุ่นพี่ที่เรียกว่าประสบความสำเร็จในโลกธุรกิจอย่างมากเป็นนักธุรกิจสร้างเนื้อสร้างตัวมาจากศูนย์อย่างจริงจังเลยครับ ก็คือพี่หมูวรวุฒิอุ่นใจเขาเขียนข้อความบน Facebook มาอันหนึ่งครับซึ่งผมอ่านละมันค่อนข้างที่จะตรงกับสิ่งที่ผมสรุปใน episode นี้ผมขอเล่าสิ่งที่พี่หมูเขาเขียนให้ฟังนะครับ พี่หมูเขาเขียนไว้โพสต์ในFacebook ของเขาไว้ว่าอย่างงี้ฮะทำอะไรก็ตามเนี่ยก็ทำให้เต็มที่แต่อย่าคาดหวังสูงเกินไป คำว่าคาดหวังเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยผมก็ตีความถอดรหัสตามนี้เลยนะคำว่าคาดหวังแปลว่าเขาคาดก็คือพี่หมูไม่อยากให้เราเนี่ยคาดหวังในผลลัพธ์ซึ่งผลลัพธ์คืออะไรครับก็คือแรงจูงใจจากภายนอก แต่พี่หมูพูดต่อไปว่านี่เป็นเรื่องยากแต่ถ้าทำได้จะพบว่าอัตราความสำเร็จจะสูงกว่า เพราะความคาดหวังที่มากไปจะกดดันให้เรามีความเครียดสะสม ความเครียดที่สูงเนี่ยจะทำให้เราเรียนรู้และปรับตัวได้น้อยลงคือกลัวเรากลัวเราเครียดนะครับ นี่คือเหตุผลที่การเรียนการทำงานเนี่ยจำเป็นต้องใส่ความสนุกเข้าไปด้วยเสมอ นะครับ keyword คือความสนุกความสนุกลองนึกภาพ ถอดรหัสตามสิ่งที่ผมเล่าใน episode นี้เลยนะ ความสนุกเนี่ยอย่างที่ผมเล่าย้อนกลับไปเนาะคนมาช่วยเขียนบทความในวิกิพีเดียเพราะความสนุกเขารู้สึกอยากทำนะครับมันคือ intrinsic motivation หรือแรงจูงใจจากภายในนั่นเองนะครับพี่หมูพูดต่อไปครับว่าเพราะความสนุกในการเรียนการทำงานเนี่ยจะทำให้ความเครียดลดน้อยลงส่งผลให้เราเนี่ยทำงานได้ดีขึ้นและทำงานหนักโดยที่ไม่รู้สึกว่าหนัก โอ้โหมันตรงกันตรงเป๊ะเลยครับทำไมอาสาสมัครถึงทำงานหนักๆโดยที่เขาไม่รู้สึกว่าวันเสาร์อาทิตย์เขาอยากจะพักผ่อนทำไมเขาไม่เอาเวลาไปพักผ่อนแต่เขากลับเลือก ที่จะเอาเวลาเสาร์อาทิตย์ของเขามาทำงานอาสาสมัครแทน นะครับก็ จบแล้วครับเวลาครบเวลาใน episode นี้นะครับ ติดตามกันได้ใน episode ถัดไปผมจะมาถอดรหัสให้ฟังนะครับว่าแล้วถ้าเราอยากที่จะ สร้างบริษัทที่ แวดล้อมไปด้วยทีมงานที่ทำงานด้วยความสนุกทำงานด้วยแรงขับเคลื่อนจากภายในเนี่ยเราจะสร้างสิ่งนั้นให้เกิดขึ้นได้ด้วยแนวคิดอย่างไรด้วยแนวคิดของคุณ Daniel Pink นะครับก็ถ้าวันนี้คิดว่าพอดแคสต์ของผมอันนี้เนี่ยมีประโยชน์ก็อย่าลืมแชร์ให้กับเพื่อนๆนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับกด subscribe Start with Wai Podcast ด้วยนะครับวันนี้ก็ขอบคุณมากที่ติดตามกันวันนี้สวัสดีครับ